สวัสดีทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ จะมานวดคอบ่าไหล่ ในท่านอนคว่ำเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้ก็จะนวดแบบไม่ใช้เตียงแต่ว่าเป็นนวดกับพื้น เพราะว่า หลายๆคนก็ นวดกับพื้น แล้วก็มาดูการนวดที่เตียงก็อาจจะ อยากดูแบบนวดกับพื้นบ้าง ก่อนอื่นก็เดี๋ยวก็จะคลาย เส้นหลังให้ก่อน โดยการเหยียบ ก่อนที่จะนวดคอบ่าไหล่จริงๆเราต้อง ไล่จากที่ขาขึ้นมาที่หลังเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายตัว แล้วเราจะนวดได้ สบายถ้าเป็นการนวดแบบ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะถ้าเป็นการแก้เส้นเลยถ้า มีอาการปวดที่สะบักปวดที่แขนปวดที่คอเลยเนี่ย ก็คือ คลายที่หลังก่อนค่อยมาแก้อีกทีหนึ่ง เป็นสไตล์ของวันเองนี่แหละ ถ้าไม่คลายที่หลังถึงจะนวดคอบ่าไหล่แล้วกล้ามเนื้อมันอ่อนตัวแต่ว่ามันจะอ่อนตัวได้ไม่นาน 4-5 วันก็ปวดเหมือนเดิมแต่ถ้าเราคลายที่เส้นหลังให้ ก็จะอยู่ได้นานหน่อยถ้าเราไม่ทำพฤติกรรมแบบ ซ้ำๆเดิมๆมากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะ อยู่ได้หลายวัน สำหรับคนที่ชอบนวดหรือว่าที่มีลูกค้าประจำของเรามานวดเนี่ย มันก็จะใช้เทคนิคนี้ ก็จะคลายทั้งใช้การเหยียบใช้เข่าหรือว่าจะใช้ศอกหรือว่าจะเป็นส้นมือนิ้วมือ จากที่หลายๆคลิปที่ นวดไป แล้วเนาะ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆก่อนที่จะขึ้นมานวดเนี่ยมันจะไล่ดูก่อนว่าถ้าหลังไม่แข็งแล้วก็จะขึ้นมานวดที่คอบ่าไหล่ได้เลยแต่ถ้าหลังยังแข็งอยู่ก็จะเคลียร์ให้ก่อน จะไม่ข้ามขั้นตอนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อของคนเราก็ ทำงานหนักกันอยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นหมอนวดด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าหนักพอสมควรเราใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวเลย แต่ถ้าอาชีพอื่นก็เป็นบางส่วน ถ้าบางคนขายของก็ยืนนานปวดขา เส้นขามาก่อนข้อบ่าไหล่นี่จะเป็นอันดับหนึ่งของ ที่วันเจอมานะสำหรับลูกค้าที่มานวดด้วยเนี่ยคอบ่าไหล่ หนักมากแล้วก็หลังล่างรองลงมา ก็นวดหลังนี่ก็ เป็นอีกสเต็ปรองลงจากนวดหลังอีกหลังล่างอีกทีหนึ่ง ก็ตามภาพเลยก็จะให้ดูการคลายไปก่อนมันก็จะ สาธยายไปเรื่อยนะเนาะ ก็อยากให้เข้าใจในหลายๆส่วน เผื่อบางคนที่เพิ่งได้เข้ามาดูคลิปของเรา เพิ่งได้เข้ามาดูช่องของเรา ก็เดี๋ยวไปกดติดตามคลิปต่างๆได้ในช่องของเราได้ แต่สำหรับคนที่ติดตามกันมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ก็คลิปนี้ก็อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ได้ไปปรับปรุงหรือว่าไปเพิ่มกัน ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันเนาะ ถ้าทุกคนดูแล้วไม่เบื่อวันก็นวดแล้วไม่เบื่อเหมือนกัน เพราะวันก็นวดได้ตลอดนวดได้เรื่อยๆ สามารถลงคลิปนวดได้เรื่อยๆ แต่ว่าจะมีการพัฒนาไปบ้าง แต่ช่วงนี้พัฒนาช้า เพราะว่าสถานที่ไม่อำนวยเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยด้วย ใจเย็นๆกันนะทุกคน คอมเมนต์ที่ทุกคนถามมาที่อยากดูการนวดน้ำมัน ก็รอกันอีกสักพักนึง แล้วก็อีกในหลายๆอย่าง มันก็อ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์แล้ว เดี๋ยวเราจะได้ทำคลิปนวดน้ำมันเป็นสเต็ปเป็นสไตล์ของวันด้วย ที่จะเอามาประสานกันกับนวดไทยเนาะ จะได้ดูกัน อดใจรออีกนิดนึงนิดยาวๆ ก็เราก็จะคลายที่สะบักใช้ศอกจิกไล่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้านวดคนที่มีอาการจริงๆเนี่ย มันจะชอบนวดสเต็ปตามอาการของลูกค้าบุคคลนั้นๆ จะไม่ fix ว่าต้องไป step นี้ step นี้ก่อน แต่ถ้านวดผ่อนคลายก็ไปตาม step เลย ก็นี้ก็จะบังนิดนึง ก็นวดคลายที่สะบัก ไล่ขึ้นลง ใช้ศอกได้2แบบ จะใช้แบบตั้งเพื่อจิกเข้าไปหรือว่าแบบนอนเพื่อกลิ้งไล่ไปก่อน ไม่รีบเนาะ ช้าๆเหมือนเดิม แต่ในการทำคลิปเราก็ทำคลิปไม่ยาว ก็เลยเหมือนเร็วรอบเดียว2รอบ แต่ว่าถ้านวดจริงๆก็ 2-3 รอบ 3-5 รอบ เป็นปกติอยู่แล้วตามชั่วโมงด้วย ก็ถ้าไล่สะบักเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมนวดปีกสะบักด้วย ปีกสะบักนี่สำคัญ ตัวนี้เด็ดเลย ถ้าเรานวดสะบักอ่อนตัวแล้ว ปีกสะบักไม่อ่อนตัวก็เขาก็จะมีอาการปวดเคืองๆเหมือนเดิมไม่โล่งอ่ะ เคยไหม เวลาที่เราปวดแล้วเราไปนวดมันก็ดีขึ้นนะ แต่ไม่ถึง2ชั่วโมงมันก็ไม่โล่งรู้สึกยังติดๆขัดๆอยู่ แต่ถ้าเราไล่ให้ทั้งปีกสะบักด้วย มันก็จะโล่งๆเบาๆแขนนะ เหมือนแบบตอนที่เขานวดอยู่ หมอนวดอยู่เราแขนไม่มีแรงอ่ะ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งโอ้ มันเบาขึ้น มัน โอเคขึ้นอ่ะ อันนั้นถือว่าเป็นเกี่ยวกับ เส้นหรือว่ากล้ามเนื้ออยู่แล้ว ส่วนของวันนี้จะถนัดมากเลยนะ ถ้านวด หลังล่าง หลังคอบ่าไหล่ กินง่ายมาก หลับตานวดก็ ยังได้เลย มันจะชำนาญ ร่างกายส่วนบนมากกว่า ส่วนขานี่ก็ พอได้อยู่แต่ไม่ถึงกับว่า เป๊ะหรือว่านวดแล้วหายเลย เพราะว่า ขานี่มีหลายอย่าง มีข้อต่อข้อเสื่อม เข่าเสื่อม มีหลายๆส่วนด้วย ก็จะ สำหรับวันก็ ยากนิดนึงนะสำหรับวัน แต่ถ้าเป็นหลังคอบ่าไหล่เนี่ย วันสบาย แต่ก็ต้องใช้เวลาตามที่ ลูกค้ามีอาการด้วย บางคนมี2ปี3ปี10ปีก็มีลูกค้าชาวต่างชาติ แต่เขาก็ บินมาภูเก็ตทุกๆปีเพื่อที่จะมานวดด้วย แต่อาการเขาก็จะดีขึ้น ในแต่ละครั้งที่มานวด ก็ตามภาพเลยแล้วกัน ก็นวดไล่ที่สะบัก แล้วก็กดไปที่เส้นหลัง ถ้าเราอยู่บนหัวลูกค้าเราจะเอียงไปที่ 45 องศา เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เตียงเนาะ ถ้าเตียงนี้เราขยับได้ดึดดัดดึดดัดสะดวกนิดนึง แต่ถ้าเป็นนวดกับพื้นก็ ขยับได้แต่ว่าเฉียงเฉียงเอา สุดท้ายแล้วก็อยากฝากว่าอย่าลืมดูท่าหมอนวดด้วยการวางท่าของตัวเอง เพราะว่าการนวดไม่ได้ใช้เตียงนี่วันว่า มันยากที่จะวางตัวอยู่พอสมควร ถ้า เราจัดท่าตัวเองไม่ถูกเนี่ย มันก็รู้สึกนะว่ามันย้อนเข้ามาตัวในลักษณะแบบ มันดันขึ้นมาทันทีเลยอะ จะเป็นศอกหรือว่าหลังก็ตามเวลาที่จะโน้มตัวไปมันจะติด หรือวันถนัดนวดเตียงมากกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ใครที่นวด ที่ไม่มีเตียงเนาะนวดไทยที่นวดกับพื้นก็อยากให้ทุกคนเซฟหัวเข่าตัวเองด้วย เพราะว่าวันนี้เราอาจจะไม่เป็นอะไรแต่ว่า วันข้างหน้าที่ เราอายุมากขึ้นหรือว่าเราเปลี่ยนอาชีพแล้ว คือผลกระทบของวันนี้มันก็ไปส่งผลในวันข้างหน้าด้วย ก็ฝากทุกคนที่นวดกับพื้น ให้เซฟตัวเองเยอะๆด้วย ก็ใช้มือลูกค้า ไพล่ไปที่หลังแล้วก็กดตีที่ปีกสะบัก ก่อนที่เราจะกดเราก็เช็คด้วย พอเอาแขนลูกค้าขึ้นเสร็จก็ ผลักดึงดันเหมือนเดิม บางคนก็ จะ ดึงขึ้นไม่ได้สุด บางคนก็ผลักลงข้างล่างได้ไม่ได้สุด เขาก็จะเจ็บ อันนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่า เราจะแก้ไขตรงไหน เพราะว่าถ้าไม่เช็คไพ่ขึ้นเสร็จเราใส่ใส่ใส่เลยอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้อาการลูกค้า แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่า เราจะไปแกะให้เขาตรงไหน แต่ถ้าเป็นการนวดผ่อนคลายเราก็นวดไปเรื่อยๆ ไม่ได้อะไรมาก แต่ถ้านวดแก้อาการ เราต้องถามลูกค้า ทุกๆ5นาที ทุกๆ10นาที เพราะว่าเราจะไล่ตามกล้ามเนื้อที่ มันจะปวดไปเป็น step step อันนี้ก็จะจิกที่สะบัก อันนี้ใช้ศอกจิกผลักดันเหมือนเดิม ให้ดูลักษณะที่วันใช้ศอก วันจะใช้ตรงที่แหลมๆจิกเข้าไป ผลักศอกนิดหน่อย การวางวางด้วยตัว V แล้วก็ผลักด้วยตัว L เหมือนกับวางศอกลงเฉยๆมันก็สะกิดเส้นแล้ว ในศอกของเราไม่ใช่ว่าเราผลักศอกเราแล้ว มันจะรู้สึกดีนะ ถ้าผลักศอกถลายไปน่ะ ลูกค้าจะไม่รู้สึกดี มันจะเป็นการ ผลักเนื้อหนังของเขาอะไปอะมันจะเจ็บแสบมากกว่าที่จะรู้สึกดี วันเชื่อว่าคนที่ไปนวดก็น่าจะได้สัมผัสรสชาติที่วันอธิบายอยู่ ก็เวลาที่เรานวดให้ลูกค้าเนี่ย ถ้าเป็นจังหวะนั้นเรา รู้ได้ทันทีว่าเขาเจ็บแน่นอน ก็จะมาใช้มือคลาย กดที่เส้นบน เพราะว่าถ้าลูกค้านอนคว่ำท่านี้จะมี2เส้น เส้นบนกับเส้นล่าง ถ้าใช้มือคลาย แต่สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมคลายที่ คอแล้วก็ฐานกะโหลกให้ทุกๆครั้ง แล้วก็คลายที่หัวให้ด้วย แล้วก็ไล่ไปตามภาพไปแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นถ้าเป็นสเต็ปแก้ก็คือนวด 30 นาทีถึง 45 นาทีขึ้นไป ไล่วนกลับไปกลับมา แต่ในช่วงเวลาที่มันถ่ายคลิปมันจะถ่ายแค่ 10 นาทีกว่าๆก็คือจะได้แค่รอบถึง2รอบ ที่ทำให้ดูเนาะ คลายที่แขนให้ด้วย คนที่นวดน้ำมันเยอะๆ ลูกค้าที่เป็นหมอนวดที่ เราใช้แขนนวดน้ำมันเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่กดอยู่เนี่ยมันจะเป็นก้อนบางทีนะ เราจับของเราเองดูก็ได้ แต่ถ้าเราบี้บี้คลายออกตอนกดแบบนี้เจ็บนะ แต่ถ้าเราคลายออกเสร็จนะมันจะรู้สึกดีมาก ถ้าตรงนี้เป็นก้อน วันว่าถ้าเป็นก้อนเยอะๆ ตรงแขนท่อนบนแล้วก็แขนท่อนล่าง ถ้าไม่เคลียร์ออก มือคุณชาแน่นอน ชาไปถึงปลายมือแน่นอน นิ้วมือจะค่อยๆไม่รู้สึก แล้วก็จะชาไปเรื่อยๆ การจะแก้นิ้วมือชาก็คือเคลียร์ทั้งแขนเหมือนกัน จะไม่ได้เคลียร์เฉพาะจุดเนาะ เห็นบางท่านถามเข้ามาแล้วก็ที่วันรู้เนี่ย คือเจอปัญหากับตัวเองมาเยอะพอสมควร แล้วก็ค่อยๆหาข้อมูลแล้วก็เรียนรู้ที่จะแก้ไข แล้วก็นำมาปฏิบัติกับลูกค้าที่มานวดด้วย ที่มาเล่าอาการให้ฟัง แล้วก็เอ๊ะ เป็นเหมือนกันเลย ก็ลองแก้อย่างนี้อย่างนี้ดู มันก็ดีขึ้นใช้ได้ ในทุกๆคลิปที่วันลงมาในช่อง มันจะเป็นสไตล์ที่วันนวดลูกค้าจริงๆ ที่วันใช้ตลอด ก็คลายที่คอ อันนี้คือดัดคอให้นิดนึง เพื่อให้ลูกค้าโล่ง แต่คนไหนที่กลัวการดัดเราก็ไม่ไปดัดให้เขานะ ถ้าคนไหนที่โอเค ดัดได้เราก็จะดัดให้ ก็อย่าลืมคลายที่เส้นหลังด้วย ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรา แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ เดี๋ยวอีกข้างนึงก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องเลยแล้วกัน คลิปนี้จะนวดข้างนี้ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นนวดอีกข้างหนึ่งเนาะ อย่าลืมติดตามคลิปให้ต่อเนื่อง